ก็วันนี้เดี๋ยวพามาชม แผ่น mono half cell นะครับ 550 วัตต์ tier one นะครับ tier one ก็เลือกแผงมาตรฐานนะครับ แผงที่บูมเบิร์ดจัดลำดับมานะครับ ทั่วโลกยอมรับนะครับ เป็น tier 1 550 วัตต์ตัวนี้ แผ่นใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย กว้างนี้1เมตร13เซนนะครับ ยาวประมาณ2เมตร20เซนนะครับ ใหญ่กว่าจินโกะ475นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดู กับทีมงานนะครับ ดูความใหญ่ของแผ่นนะครับ ใหญ่มากนะครับแผ่นนี้ ขึ้นเรียงเรียบร้อยนะครับ3แผ่น550วัตต์ tier one นะครับ แผ่นใหญ่นะครับแผ่นใหญ่มาก นะครับ หน้าแผ่น ก็งานนี้เราใช้3แผงนะครับขับปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับ Handuro High Volt นะครับ 1,100 วัตต์ เดี๋ยวเราดูกันน้ำจะเป็นยังไงนะครับ ใช้แค่3แผงนะครับ เพราะว่าแผ่นวัตต์สูงขึ้นก็ใช้จำนวนแผ่นน้อยลงนะครับ บ่อบาดาล6นิ้ว80เมตรนะครับนี่ เจาะไว้นี่แฉะๆเลยนะครับ พื้นที่เพิ่งเจาะนะครับนี่น้ำประมาณนี้เปียกหมด เดี๋ยวดูปั๊มที่จะลงวันนี้นะครับ นี่เลย High Volt 1,100 วัตต์นะครับ CSC 15 2 นิ้ว 15 คิวนะครับ จากค่าย Handuro เช่นเดิมนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ เราเตรียมไว้ 9 ท่อนนะครับ 2 นิ้ว คาร์ด 8.5 นะครับ ของตาเสือ เกลียวนอกเกลียวในทุกเส้นนะครับ พาดู nameplate นะครับ นี่550 วัตต์นะครับโทโนวาโวลต์เขาอยู่ที่ 49.6 นะครับ กระแส 14 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาดแผง 2 เมตร 2,278 มิลนะครับ คูณ 1,134 มิลนะครับ ความหนาขอบ 30 นะครับนี่ ขนาดแผ่น ก็เริ่มเปิดทดสอบกันนะครับ Enduro 1,100 วัตต์นะครับท่อ 2 นิ้วนะครับ ก็ออกเต็มๆนะครับ เต็มๆแต่น้ำอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ ก็ออกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ดีมากนะครับ 15 คิว High Volt นะครับ 1,100 วัตต์ ท่อ 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดทดสอบน้ำกัน นะครับ ทดสอบน้ำกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็ออกเรื่อยๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งตั้งแต่ต้นนะครับ เป็นบ่อ 80 เมตรนะครับ บ่อ 80 เมตร น้ำก็อยู่ค่อนข้างลึกนะครับ ก็ดันได้ 2 นิ้วเต็มปากนะครับ แต่ไม่พุ่งนะครับ ไม่พุ่ง น้ำก็ยังไม่ใสเนาะ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำก็ทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใสแล้วนะครับ ทีมงานเตรียมท่อมาอีก1เส้นนะครับ ว่าจะหย่อนเพิ่มนะครับ เป็น 40 เมตรเลยนะครับ ช่วยระดับน้ำด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ดันเราก็ต้องหย่อนปั๊มลงไป ระหว่างเราทดสอบน้ำนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บงานไปด้วยนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ ทรงตัวอยู่ 2 นิ้วเต็มๆนะครับ หน้างานวันนี้อยู่ที่ บ้านโนนกรุงนะครับ ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็เป็น ลูกค้าประจำของร้านนี่นะครับ ไปซื้อของที่ร้านบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาติดตั้งให้ ตอนนี้มาดูหลังจากเราหย่อนเพิ่มอีก1ท่อนนะครับ เป็น 40 เมตรนะครับ 40 เมตรตอนนี้นะครับ เต้ดันปากท่อขึ้นเบิ่งดูมันขึ้นเต็มปากปะ นะก็เต็มปากนะครับปล่อยเลย น้ำก็ใสขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ใสขึ้นเยอะแล้ว ก็ธรรมชาติของบ่อลึกนะครับ น้ำก็จะดันได้น้อยนะครับ เราก็ต้องหย่อนปั๊มลงไปค่อนข้างจะลึกนะครับ วันนี้ก็สรุปหย่อนไป10ท่อน 40 เมตรนะครับ น้ำก็2 นิ้วประมาณนี้เลย กระบวนการสำคัญในงานติดตั้งนะครับ ก็คือการได้ลองนะครับ ได้เห็นได้ดูนะครับ ดูพฤติกรรมของน้ำของบ่อบาดาลนะครับ ของปั๊มของแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆ โดยรวมนะครับ เราก็จะเฝ้าดูแล้วก็แก้ปัญหา ให้ที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูสักพักนะครับ ตัวนี้ 40 เมตร โครงสร้างก็เป็นตอหม้อ4ต้นนะครับตอหม้อปูนนะครับ แบบ ทนแดดทนลมนะครับ ดูแล้วน่าจะได้นะครับ น่าจะโอเค เพราะว่าน้ำทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใสออกใสนะครับไม่มีขุ่นไม่มี ฝุ่นแล้วนะครับ เก็บงาน รายละเอียดกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งวันนี้นะครับ แผ่น 550 วัตต์ 3 แผง กับ Handuro 1,100 วัตต์นะครับ High Volt ตู้ control ของเรานะครับ เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ สายดินลงไปเรียบร้อยนะครับตอหม้อ4ต้น น้ำก็ไหลอยู่ 2 นิ้วเต็มๆนะครับ สายไฟตัวนี้งานนี้เดินลอยนะครับ เดินลอย จบเรียบร้อยนะครับ เบอร์ติดต่อ 085 นะครับ 015 915 นะครับศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ประกันงาน 2 ปีทุกงานติดตั้งนะครับ